ทีมวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ก็อาจจะมีการสับเปลี่ยนผู้เล่นนะแล้วก็สับเปลี่ยนเรื่องของวิธีการเล่นนิดนึงนะครับเพื่อเพื่ออย่างน้อยเรียกความสดชื่นของทีมขึ้นนะครับแล้วก็ก็หวังว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ดีก่อนที่จะเบรกสงกรานต์นะครับแน่นอนว่าเ, เรื่อง เรื่องราวต่างๆมันมันจะต้องมีการหาจุดเปลี่ยนให้ได้นะครับเราก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเราเราก็คงจะมีจุดนั้นแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้ น่าจะเป็นเกมหนึ่งที่ จะพูดกับเด็กว่าเป็นเป็นเกมแห่งแห่งชีวิตนะครับเพราะว่า เราเราเราผิดพลาดมาหลายเกมจนกระทั่ง แน่นอนว่ามันมันอาจจะ ทำให้เกิดความชินชาซึ่งซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ก็เกมนี้สั่งให้เด็กเล่นเล่นด้วยความสุขุมแล้วก็เล่นด้วยความ มีวินัยแล้วก็สำคัญสุดคือจังหวะที่จะเป็นเกมรุกก็คือรุกกันแบบ ให้สนุกไปเลยนะครับแล้วก็หวังว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ดีแล้วก็หวังว่าแฟนบอล คงจะมาให้กำลังใจเด็กๆนะครับว่าเกมนี้ก่อนเบรกสงกรานต์ก็อยากจะสร้างความสุขให้กับ ชลบุรีนะครับว่า เราเราขาดหายไปนานพอสมควรนะฮะขอบคุณครับ